ฮัลโหล สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ กับการ Unbox ในส่วนการเปิดกล่องรีวิวไพ่กันนะคะ วันนี้มาถึงชุดนี้ คือจริงๆเราต้องบอกว่า เราเข้าใจว่าเรา มีการรีวิวชุดนี้ไปเรียบร้อยแล้ว แต่ ชุดนี้เป็นอะไรที่เราชอบมากๆเลย แต่เราหลงลืมเขาไปได้ยังไงก็ไม่รู้ <laughs> นะคะ Deviant Moon Tarot นะคะ ตัวนี้ Deviant Moon Tarot ตัวนี้เนี่ย Borderless Edition เป็นรุ่นที่ ต้องบอกว่ามันมียุคสมัยหนึ่งที่ชุดนี้เป็นที่นิยมมากๆเลย เป็นชุดของพระจันทร์ที่บิดเบี้ยว <laughs> นะคะ แปลเป็นไทย พระจันทร์ที่บิดเบี้ยว ดวงจันทร์ที่มันบิดเบี้ยวนะคะ ชุดนี้เนี่ยหมายถึงว่าเวอร์ชันนี้เนี่ยเป็นเวอร์ชันที่ไม่มีขอบนะคะเนี่ย borderless นะคะ เพราะพอมันไม่มีขอบเนี่ยค่ะ มันจะทำให้ภาพหรือการมองภาพเนี่ยมันดูกว้างขึ้น ขยาย จินตนาการได้มากขึ้น มันจะไม่มีการติดในเรื่องของกรอบนะคะ อันนี้คือเท่าที่เข้าใจนะ ในสิ่งที่เราเห็นนะคะ ก็ชุดนี้เนี่ยมีเรียกว่าเป็นยุคหนึ่งที่มีความ เป็นที่นิยมมากๆเลย เพราะว่าด้วยความที่การนำเสนอของเขาเนี่ยจะค่อนข้างแปลกใหม่ ไม่เคยมีใครนำเสนอภาพในมุมของไพ่ทาโร่ที่ออกมาเป็นแบบนี้เนอะ ต้องบอกว่าอย่างนั้น แล้วก็คนสร้างไพ่ชุดนี้เนี่ยค่ะ คุณแพทริกนะคะ วาเลนซ่าเนี่ย คุณแพทริกไม่ได้เป็นคนที่เรียกว่าไงดี ออกแบบไพ่อะไรขนาดนั้นเนาะ แต่ว่า ถ้าเราอ่านประวัติเขาไม่ผิดเนี่ย เขาจะเป็นคุณครูสอนศิลปะซะด้วยซ้ำ แล้วก็มีความที่ด้วยหัวที่แบบมีความ create อะไรต่างๆเนี่ยค่ะ ก็ มีการ เรียนรู้ เขาเรียกอะไรนะ คือเขาอะสนใจเรื่องราวของไพ่ทาโร่มาตั้งนานแล้ว แล้วก็ พยายามที่จะทำไพ่ออกมา แต่ก็ยังไม่ได้สำเร็จอะไรสักทีเนาะ ตอนแรกๆนะคะ แล้วก็ ยังไงไม่ทราบได้ท้ายที่สุดแล้วเขาก็ได้มาออกเป็นชุดนี้ ผสมผสานไอ้เรียกว่าเอาเรื่องของกราฟิกมาใส่เนาะ แล้วก็ความเป็นศิลปะเข้ามาใส่ จับไปปรับมาตัดแต่งตรงนู้นตรงนี้ตรงนั้นนะคะ ปรับเบี้ยวนู่นเสริมไอ้นั่นไอ้นี่ ก็เลยออกมาเป็นชุดนี้ออกมา ผสมกับจินตนาการในวัย ต้องบอกว่าเป็นจินตนาการในวัยเด็กของเขาด้วยนะคะ เราเคยเปิดหนังสือของเขา เขามีหนังสือที่เล่มใหญ่มากๆเลยนะคะ ชุดเนี้ย เคยเปิดหนังสือของเขาดูเนี่ย เขาเล่าว่าชีวิตในวัยเด็กของเขาเนี่ย เขามักจะฝันถึงตัวการ์ตูนอะไรบางอย่าง แล้วตอนนั้นเนี่ยเขาก็มีการวาดตัวการ์ตูนนั้นออกมาด้วยนะ ปรากฏว่าในหนังสือเล่มนั้นน่ะ มันจะมีการ ให้ดูถึงโครงร่างที่เขาวาดไว้ ซึ่งมันก็จะคล้ายๆกันกับชุดนี้แหละ นะคะ ตัวการ์ตูนต่างๆ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าข้างในเนี่ยมีความพิเศษยังไงบ้างนะคะสำหรับชุดนี้ของค่าย US Games นะคะ US Game System นะคะ ชุดนี้จะดูเยินนิดนึง เพราะว่าซื้อมานานแล้ว นานมากๆแล้ว จำไม่ได้ด้วยว่าซื้อจากที่ไหน แต่เข้าใจว่าเป็นคีโนะนะคะ เดี๋ยวเรามาดูข้างในกัน น่าจะซื้อปีที่แล้วมั้ง ถ้าเราจำไม่ผิดนะคะ ชุดนี้ก็จะมีคู่มือมาให้นะคะ แล้วก็ ตัวไพ่ จะบอกว่าตอนที่ซื้อเนี่ย โอ้โห เรียกว่า หลงรักชุดนี้มากๆเลย พอหยิบขึ้นมาอ่านแล้วก็อ่านไม่รู้เรื่อง <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันว่าเพราะอะไรนะคะ เดี๋ยวเรา ให้ดูคู่มือเขากันก่อนนะคะ ตัวไพ่ไม่ต้องพูดถึงคือมีความมันเงาวาว เพราะฉะนั้นน่าจะอ่านได้ง่ายนะคะ นี่ตัวคู่มือเป็นคู่มือขนาด เล็กๆ บางๆ บุ๊กเลตแบบนี้นะคะ แล้วก็เขาเล่าให้ฟังถึงคุณแพทริกว่าเป็นใครอะไรยังไงมานะคะ ก็ปัจจุบันก็อยู่ที่นิวยอร์กนะคะ แล้วก็เป็นเหมือนกับ เขาอยากจะเป็น artist เขาอยากจะเป็นศิลปินตั้งสมัยเด็กๆอะไรเงี้ยค่ะ เขาก็เริ่ม เรียกว่าทำตามความฝันของตัวเองว่าอย่างนั้นนะคะ แล้วก็ มีการ เรียกว่าศิลปะของเขาเนี่ยค่ะ มันเป็นศิลปะที่แหวกแนวมากๆนะคะ แล้วก็เหมือนที่เมื่อกี้เราเล่าให้ฟังเลยนะคะว่าเขามีที่มาที่ไปยังไงทำไมถึงเป็นชุดที่เป็น Deviant Moon ชุดนี้นั่นเองนะคะ ก็เขาออกไพ่ชุดนี้มาแล้วถึงได้ออกคู่มือตามมาตอนหลังนะ แรกๆที่เปิดไพ่ ไม่ใช่เปิดไพ่ <laughs> สร้างไพ่ชุดนี้ขึ้นมาเนี่ยค่ะ ก็ยังไม่ได้มีตัวคู่มือนะคะ ค่อยมามีคู่มือตามหลัง คู่มือในที่นี้หมายถึงคู่มือเล่มใหญ่นะ ไม่ใช่คู่มือเล่มนี้ คู่มือเล่มใหญ่เลยนะคะ ราคาอยู่ที่ พัน ตอนนั้น 1,500 หรือ 1,800 แล้วไม่รู้เรา โอ้โห เห็นแล้วเราก็ถอดใจ <laughs> เรารู้สึกว่าไม่ไหว แล้วก็เป็นอะไรที่ปกแข็ง ซึ่งเอาจริงๆนะ คือดูดีมาก และเหมาะแก่การเก็บสะสมมากๆเลย แต่ตอนนั้นแบบ ตังค์หมดไง ก็เลยไม่ได้ซื้อมา <laughs> นะคะ โอเค ในส่วนตรงนี้ก็จะเล่าถึง creation เรื่องของความคิดว่าทำไมเขาถึงสร้างเป็นการ ไพ่ชุดที่เป็น Tarot เป็นDeviant Moon ขึ้นมานะคะ เขาก็เล่าให้ฟัง เป็นผสมกับจินตนาการในวัยเด็กของเขาด้วยในความฝันของเขา ด้วยล่ะค่ะนะคะ ที่แบบมักจะเห็นไอ้ตัวการ์ตูนอารมณ์ประมาณแบบคล้ายๆอย่างเงี้ย เหมือนกับอารมณ์คล้ายๆกับสัตว์ประหลาดเลยนะ แต่ก็มีความ น่ารักในทีของเขาเหมือนกันนะคะ อ่ะ แล้วก็พอตัวคู่มือเนี่ยก็จะพูดถึงไพ่เมเจอร์นะคะ ชื่อไพ่แล้วก็ เหมือนกับ อธิบายคร่าวๆนิดนึงว่าไพ่แต่ละใบเนี่ยมันคืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ว่า ไพ่ The Fool เขาเป็นอะไรที่แบบไม่ค่อยระมัดระวังอะไรกับ รอบข้างของเขาพวกนี้หรือว่าในเรื่องของการที่เขาอาจจะไม่มีประสบการณ์ นะคะก็อยากจะผจญภัยอยากจะเดินทางอะไรอย่างเงี้ยก็ไม่ได้มีประสบการณ์ในการใช้ชีวิตเลยดังนั้นเขาก็เลยไม่ได้กลัวอะไรเลยนะคะแล้วหลังจากนั้นเขาก็อ่านไพ่แบบหัวตั้งนะคะว่ามันหมายถึงอะไรและหัวกลับหมายถึงอะไรนะคะเนี่ยก็แต่ละใบไปไล่ไปจนกระทั่งถึง minor เนาะชุดที่เป็น minor Suit of Swords นะคะชุดนี้เขาก็จะเริ่มด้วยตัว King ขึ้นมาก่อนนะคะ King Queen Knight พวกนี้นะคะไล่จากหลังมาหน้า จะมีความแตกต่างจากชุดอื่นเนาะที่ชุดอื่นจะจากหมายเลข1ไปจนถึง10แล้วก็เป็น Page Knight Queen King นะคะ แต่ว่าชุดนี้จะกลับหลังเอาหลังมาหน้านะคะ โอเคก็ไล่ไปจนกระทั่งจบเล่มนะคะก็อันนี้ไม่ได้มีแปลเป็นภาษาอื่นนอกจากภาษาอังกฤษ นะคะแล้วก็ด้านหลังนี้ จะพูดถึงวิธีการวางสเปรดไพ่หรือว่าในเรื่องของการจัดเรียงไพ่นะคะเขาใช้แบบ Lunatic Spread นะคะก็ จะเป็นไพ่ทั้งหมด10ใบ วางแบบนี้เป็นวงกลมๆอย่างนี้นะคะแล้วก็แต่ละตำแหน่งก็จะมีความหมายของมันว่าคืออะไรบ้างนั่นเองโอเคนี่คู่มือค่ะเล่มเล็กๆสามารถพกพาไปได้นะคะในการที่จะเอาไว้ใช้อ่านประกอบกันนะคะสำหรับน้องๆมือใหม่ ตัวนี้เป็นหน้าปกนะคะน่ารักไหมนี่ตัวนี้หน้าปกด้านหลังของไพ่เขาเป็นแบบนี้นะคะ หลายๆคนคงเห็นจากคลิป Pick a Card หลายๆหลายๆคลิปแล้วนะคะก็มีการใช้ชุดนี้ด้วยเหมือนกันตัวการ์ตูนอาจจะดูประหลาดๆไปนิดนึงนะคะก็ให้รู้ว่ามันเป็นชุดนี้นี่เองนะคะ Deviant Moon ดวงจันทร์บิดเบี้ยวดวงจันทร์ที่บิดเบี้ยวนี่คู่มือเขาเนี่ยคู่มือเขาเล่มหนาตึกๆมากเลยค่ะ เนี่ย นะคะ เดี๋ยวถ้า มีใครสนใจแล้ว พอจะหาได้คือตอนนี้เราเข้าใจว่าคู่มือเขาน่าจะไม่ได้ผลิตแล้วแล้วก็ไม่รู้จะมีอีกอยู่อีกไหมนะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคนไหนสนใจก็ลองถามเข้ามาเผื่อจะหาให้ได้เนาะโอเคสำหรับ ตัวคู่มือจบไปแล้วนะคะเดี๋ยวเรามาดูด้านไพ่ของเขาบ้างด้านหลังเป็นแบบนี้นะคะคุ้นไหมคุ้นไหมนะคะแล้วก็ในส่วนของตัวกระดาษเนี่ยค่ะมีความยืดหยุ่นได้ดีนะคะ ไม่ได้มีความบางจนเกินไปและไม่ได้หนาจนเวอร์มากจนแข็งจนทำให้ไม่สามารถยืดหยุ่นได้นะคะ ก็ถือว่าทำได้ดี แล้วก็ในส่วนของความมัน เขาจะมีการเคลือบมันมาอยู่แล้ว อย่างที่เพื่อนๆเห็นมันสะท้อนวิงวิงอย่างนี้เนาะ เนี่ยค่ะ มีความเป็นสีดำสนิทนะคะ ไม่สนิทเท่าไหร่ ก็มีสีดำแล้วก็มีลายๆตรงนี้เหมือนแตกลายงาอารมณ์เนี้ย <laughs> นะคะ แล้วก็มีรูปพระจันทร์นะ เพราะเขาเป็นดวงจันทร์ใช่ไหม เขาก็จะมีรูปของพระจันทร์เสี้ยว นั่นเอง เซเลอร์มูนมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราดูด้านหน้าของเขากันก่อน ดู แค่ภาพแรกก็แบบออนแอนออลชอนออนแอนเลยนะ นี่นี่นี่ดูเห็นไหมเห็นไหม นะคะ มีความลื่นมันเงาวาวมาก เดี๋ยวเรามาดูชุดแรกกันก่อนกับ Major นะคะ ไพ่หลัก มี The Fool ดู นี่ ปลา ปลาเนี่ยว่าย แค่ปลายังน่ากลัวเลยดูดิ มีเขี้ยวด้วย เอ้ย มีแบบฟันแหลมๆๆๆๆเหมือนปลาปิรันย่ามากเลยอะเนี่ย เห็นไหม นะคะ แล้วก็เจ้าตัวเนี้ย เจ้าตัว The Fool เนี่ย ก็มีความรู้สึกว่าเริงร่ามากๆ ไม่ได้สนใจกับอันตรายที่มันอยู่เลย เห็นไหม นะคะ The Fool นี่ มาดู The Magician นะคะ เขาคล้ายๆเดิมค่ะ แต่หน้าตาเนี่ย มันจะแตกต่างออกไป บางคนก็จะว่าน่ากลัวเนาะ บางคนก็จะว่าน่าเกลียด <laughs> ก็จะมีหลากหลายที่คอมเมนต์เนาะ ที่เขาคอมเมนต์กันเข้ามา ก็คือจะมีแบบทั้งน่ากลัวน่าเกลียดอะไรก็ไม่รู้เนี่ย สารพัดเลยนะคะ The Magician นะคะ ถือไม้ ถือดาบ แล้วก็มือยังจุ่มถ้วยอีกนะคะ แล้วก็มีถือเหรียญด้วย เห็นไหม ไม่ได้ครบวงจรเลยนะคะ <laughs> Magician นะคะ High Priestess High Priestess นะคะ ตัวนี้มีปีกอยู่ข้างหลัง เป็นพระจันทร์เสี้ยวเนาะ แล้วก็มีอีกหน้าหนึ่งอยู่ตรงนี้ เนี่ย เห็นไหม ให้เพื่อนๆดูแล้วกันเนาะ เป็นความแปลกนิดนึงเนาะ ต้องบอกว่า ไม่นิดอะ มันแปลก แล้วก็ แตกต่างจาก ความเป็น ไพ่ทาโร่ในยุคก่อนหน้าเนี้ย มากๆนะคะ เนี่ย Chariot ไม่มีอะไรเป็นรถม้า เป็นล้อรถ หมายถึงการเคลื่อนที่ การเดินทาง อะไรอย่างนี้ นะคะ Chariot แล้วก็ โอ้ย จับปลาไว้เนี่ย มีการ รักษา balance เนาะ สองด้านเนี่ย อันเนี้ย The Hermit มีความแปลกจากชุดอื่นๆ จากไพ่ชุดอื่นๆ คือเขาไม่ได้ปิดตาทั้งสองข้างเนาะ Hermit เนี่ย ก็ยังมีการ ลืมตาข้างหนึ่งขึ้นมาดูด้วยนะคะ นั่นหมายความว่าเขาไม่ได้ไม่สนใจอะไรเลยนะคะ เขาแค่สงบ ที่จะแบบ แต่ก็ยังมีมุมหนึ่งที่รู้อยู่ด้วยนะคะ มันจะมีความแตกต่างกันออกไปจากชุดอื่นๆ ให้ดูความงามของเขาแล้วกันเนาะ สำหรับชุดนี้ นี่ The Devil เนาะ Hangman The Devil เห็นไหมไพ่เขาจะไม่ได้มีขอบเลยนะคะ เป็น borderless หรือไร้ขอบนั่นเองนะคะ ก็จะไม่มีขอบตรงนี้ จะทำให้เพื่อนๆสามารถที่จะมีจินตนาการได้กว้างไกลกว่าถ้าเกิดมันมีขอบนะคะ ก็ชุดรุ่นนี้ไม่ใช่รุ่นนี้ ไพ่สำหรับเนี้ยหมายถึงว่าชุดที่เป็น Deviant Moon นะคะ เขามีที่เป็นแบบมีขอบแล้วก็ไม่มีขอบเนาะ มีหลายเวอร์ชันที่เขาออกมาให้คนได้เลือกซื้อกันนะคะ เห็นไหม มีความแบบแปลกมากๆเลย เดี๋ยวมาดูที่เป็นชุดของ Swords ไพ่ดาบกันบ้างนะคะ ก็ยังคงเป็นดวงจันทร์อยู่เนาะ นี่เห็นไหม นี่ค่ะ ดาบเยอะมากๆ มีแบบว่านี่มีตัดเอาลูกกระตาอะไรมันไม่ใช่ เครื่องฉายภาพยนตร์เนอะอารมณ์คล้ายๆอย่างนี้มาด้วยนะคะ เขาเป็นคนที่รอบรู้อย่างงี้มีการรู้เรื่องราวข่าวสารอะไรเงี้ยนะคะ นี่อันนี้ก็ขี่ม้าไป อันนี้ก็จะเป็นแบบโอ้แทงโอ้มีน้ำตาไหลอะไรเนี่ย <laughs> เอ้าโอ้เอ๊ะ Swords อ้าวโอเคนะคะ ก็จบไปในชุดของ Page Knight Queen King โอเค อันนี้จบไปแล้วเนาะในส่วนของตัวที่มันเป็นไพ่ดาบ แต่อันนี้จะเป็นไพ่แสดงว่าเราเรียงผิดเนาะอ่ะ อันนี้จะเป็นชุดไม้นะคะ ชุดที่เป็นไม้ก็ดูรูปภาพละกันเนาะ อันนี้มีการแบบเลี้ยงเด็กเกิดใหม่ นี่กำลังปลูกอะไรอยู่สักอย่างไม่รู้หรือเด็ดก็ไม่รู้นะเนี่ย อันนี้เหมือนหน้าปกหนังสือเลย หนังสือเล่มใหญ่เนี่ยค่ะ เขาก็จะใช้ภาพนี้เป็นหน้าปกนะคะเป็นยังไง ภาพไม้ โอ้มีเดินด้วยไม้นะ ว้าว อู้มาดูถึงชุดถ้วยกันบ้างดีกว่าเนาะ ชุดถ้วย อ่าฮะ ชุดถ้วยก็จะมีนี่ โหล่ำมาก แขนนินทาเขาอีกเนี่ยอะ นี่ดูดริงกันนิดนึงนะจ๊ะอะไรอย่างงี้แต่ว่ากินกับผีนะนี่ เฉลิมฉลองในปากสัตว์ ก็เป็นการนำเสนออีกมุมมองที่ เราว่ามันก็ต่างออกไปจากที่ Rider Waite เอ้ยไม่ใช่ Rider Waite ชุดที่ Tarot เป็นนะมันก็จะต่างออกไปด้วยภาพอะไรต่างๆพวกนี้มันก็อาจจะทำให้เราสามารถคิดนอกกรอบไปได้นะคะอันนี้ เนี่ย อันนี้ก็จะเป็นชุดที่เป็นแบบไพ่เหรียญละนะคะ โอ้7 8 7 <laughs> มีกรีดต้นไม้ออกมาเป็นแบบยางหรือเลื่อน เนี่ย แอบเสียดสีสังคมอะไรขนาดอารมณ์ประมาณนั้นด้วยนะคือแบบเนี่ยมีอยู่ภายใต้คน มีเรียกว่าอะไรดี มีคน เรียกว่าเล่นหมากรุก อยู่บน หลังคน ทีนี้ ไม่ใช่เสียดสีขอโทษไม่ใช่เสียดสีเนาะ หมายถึงว่าเขามีการ เล่นหมากรุกหมากฮอตเนี่ยหมากรุกเนาะอยู่บนหลังคนเขาก็บอกว่าเนี่ย เรียกว่าทำให้ อะไรดีอะกดขี่หรือ คนนี้อาจจะเป็นทาสเนี่ยก็กดขี่ก็ได้หรือว่าให้ระวังว่าคนเนี้ยเขาอาจจะลุกขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้เพราะลุกขึ้นมาปุ๊บทุกอย่างจบเกมหมดเลย เห็นไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นอะไรที่นำเสนอมุมมองที่แตกต่างออกไปเนาะให้ข้อคิดให้มุมมองที่ต่างออกไปได้เรียกว่าชุดนี้เป็นอีกหนึ่งชุดที่ฉีกแนวของ Rider Waite ออกไปเลยนะคะ แล้วก็มีความแปลกแตกต่างของตัวไพ่ ตัวหน้าไพ่มากๆสำหรับการ สับไพ่ก็โอเคเนาะไพ่เขาจะมีความยาวค่ะ แต่ว่ามันจะแคบด้านนี้จะแคบนะคะก็ เลยทำให้ ในการสับไพ่แบบตามยาวเนี่ยอาจจะทำได้ดีเหมือนกันนะคะแต่แค่มันจะไม่สะดวกคือมันยาวเพราะฉะนั้นจะต้องดึงออกมา ยากหน่อยนะคะเท่านั้นเอง แต่ถ้าตามขวางเนี่ยเราคิดว่าพอมันยาวเนี่ยมือคนมือสั้นเนี่ยมันจะไม่ถึง นะคะ ก็เดี๋ยวดูการกรีดไพ่เล็กน้อยนะคะในส่วนของการกรีดไพ่ อันนี้สามารถทำได้ดีเลยนะคะ เนื่องจากว่าตัวไพ่เขาเนี่ยมีความ มันเงาอยู่แล้วนะคะ ก็จะสามารถทำได้ดีเยี่ยมเลย โอเคสำหรับชุดนี้เนี่ยเรียกว่า อาจจะออกวางจำหน่ายเนี่ยนานแล้วนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้มีการมาทำรีวิวไว้นะคะ หลงลืมนางไปชั่วขณะ ก็ฝากไว้อีกหนึ่งชุด Deviant Moon Tarot นะคะ Tarot Deviant Moon Tarot Borderless Edition นะคะ ตัวที่ไม่มีขอบแบบนี้นะคะ ก็ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ ให้เพื่อนๆคนอื่นๆได้เห็นคลิป ในเรื่องของการรีวิวไพ่ไว้ด้วยนะคะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าไม่อยากพลาดคลิปใหม่ๆที่จะตามเข้ามาก็ฝากกดติดตามกันไว้ได้เลยนะคะ โอเคสำหรับวันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ